เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคาร 100 ปีวัดบวรนิเวศวิหารในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วันพระราชทานศพสมเด็จพระวันรัต จุลพรหมคุตโตอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตและอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารมรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 สิริอายุ 85 ปี พรรษา 65 สมเด็จพระวันรัตเป็นพระเถระที่สมบูรณ์ด้วยศีลาจารวัตรปฏิบัติศาสนกิจทำนุบำรุงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยสมเด็จพระวันรัตเคยเป็นผู้ถวายการสอนพระธรรมวินัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงผนวดและประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี 2521